CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ CinemaCafe โดยป้าหมูกับแม่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไรนะ ต้องสวัสดีคุณผู้ฟังก่อน
ถูก
แล้วก็สวัสดีป้าหมู ช่วงนี้โอ้ยปวดหัวไปหมดแล้วรู้สึกว่า
อืม ทำไมชีวิตคุณสับสนคุณมีการ
เออ
delay การสวัสดีด้วยซ้ำไปคุณเป็นอะไร
งะใช่ใช่เมื่อกี้นี้แหละบอกว่าเฮ้ยอะไรล่ะ ต้องเข้ารายการไหนอะไรยังไง แล้วดิตอนนี้ดิฉันกำลังทำอะไรอยู่
อ่า
เพราะบอกว่า ไม่
ฮัลโหลคุณชื่ออะไรคะ
หลายสิ่ง หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตตอนนี้นะ
เออ
มารุมเร้า
เออสับสนเออ
รุมเร้า
เออตาม
นะ
ตามวัยมันจะเป็นเช่นนี้แหละถ้าถ้าวัยประมาณนี้มันก็อย่างเงี้ยแหละ
ฮะเหรอ เออปวดหัวมากเลยบางทีอยากจะออกไปนอนนิ่งๆ
อืม อ่า
ไม่แบบไม่ไหวติงสักแป๊บหนึ่ง
เออ ถ้าดิฉันน่ะนอนนิ่งๆบ่อย
เหนื่อยหน่าย
<laughs> ช่วงนี้สบาย
แหม
<laughs> ฮ่า
จะรอถึงวันนั้นไม่รู้เมื่อไหร่นะ
เอ อ
อ่ะนะสำหรับสัปดาห์นี้นะ ก็จะเป็นหนังเก่านิดนึงนะเพราะว่ายังหาหนังใหม่ดูไม่ได้
อืม
แต่ว่าล่าสุดนี้เห็นมีหนังกำลังที่จะเข้าเนี่ยหลายหลายเรื่องน่าสนใจ
มี มี มีรวมทั้งหนังไทยด้วยนะ
อ่าที่
หนังไทยของ
ใช่ไหม
จี ดี เอช รอเดือนกรกฎาคม
อ๋อโอเค น่าจะเป็นเดือนเดือนหน้าเหรอ
บุพเพเออ
เออก็เดี๋ยวรอรอดูนะ ถ้ามีโอกาสอยากจะไปดูหนังในโรงเหมือนกันนะ เพราะว่าก็เบื่อ
อืมดีก็มัน มันมันก็
แอบเบื่อ
คือมันมีความข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอะเนาะเออ
อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องดูจังหวะเวลานิดนึงนะคะ ก็
บางทีมันเร่งด้วยเรื่องเวลา มัน มันเครียดด้วยเรื่องเวลาเหมือนกันนะ เวลาไปดูหนังในโรงอะ
ทำไมอ๋อเพราะว่า
เหมือนว่า เราจะต้องไปให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะไงเออ
อ่าแต่ก่อนทำได้
เออ เออ แต่ก่อนอะทำได้
<laughs> แหมแต่ก่อนทำได้แล้วแต่ก่อนดูสองเรื่อง อ่า
เออแต่เดี๋ยวนี้มันพอมีทางเลือกแล้วก็เริ่ม อืม นิดนึงแต่ก็ยังทำอยู่
อ่า <chuckles>
คือดูในโรงมันก็ได้อีก feeling หนึ่งนะ มันก็สนุกไปอีกแบบ
อ่ะ ใช่เพราะ
มันเราต้อง concentrate กับหนังไง
ใช่เขาจะบังคับไม่ให้เราจับโทรศัพท์ไง
เออหนึ่งไม่
ไม่ให้เราไปฉี่
การจะฉี่นี่ต้องแบบเต็มที่แล้วอะ
<chuckles> สวะ
รอจังหวะมัน
เพราะถ้าดูอยู่บ้าน Netflix อย่างเงี้ยดิฉันดูเรื่องเนี้ย
พอส
ดิเออดิฉันดูไม่แบบก็หยุดหยุดไว้แล้วก็ไปหาอะไรทำแล้วก็กลับมาดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะใช่มันก็จะไม่ต่อเนื่องนะแล้วก็อะไรอรรถรสมันอาจจะหายไปนิดนึง
เออมันไม่ต่อเนื่อง ใช่ใช่ใช่
ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะเป็นหนังหนังเก่าแล้วนะปี สองพันสิบหก
อืม
นะชื่อว่า The Accountant
แปลว่าอะไรถ้า accountant ตักอ่า
ก็นักบัญชี
นักบัญชี
อ่าปะพอพูดชื่อเรื่องป้าก็พอจำได้นิดหน่อย
เคยดู
อ้าวเคยดูด้วย
เคยดูฉายโมโน
เดี๋ยวก่อนนะ สองพันสิบหก
โอ้ย
โอ้หลายปีอยู่
หลายปีดูเออ
นานแล้ว
ฉาย ฉายในทีวีหลายรอบแล้วด้วย
อ๋อ โอเคอ่ะถ้างั้นก็ถ้า
อืมแต่สนุกนะ
ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามดูได้ใน Netflix ตอนนี้เข้าอยู่
อืม อืม
นะคะ ก็จริงๆดิฉันก็เปิดดูเพราะว่าเพราะว่าเห็นเห็นนักแสดงนำเป็น Ben Affleck นี่แหละ แต่ว่า
นั่น คุณภาพอยู่
อ่า แต่ก็ยังยังเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ งงว่าเอ๊ะมีภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยหรือเราอาจจะคลาดไปช่วง สองพันสิบหกนะ
เป็นได้เป็นได้
กำลังไปเลี้ยงลูกอยู่หัวฟู
เหมือนเหมือนเหมือนป้าก็ไม่ได้ดูในโรงอะนะเหมือนหลุดเหมือนกันไม่ไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปว่าเข้าในโรงหรืออืม
อ่ะ หรือเปล่า น่าจะเข้าแหละนะจริงๆแล้วเบน
อืม
แอฟเฟล็กนี่เขาก็อยู่ในวงการภาพยนตร์มาอย่างยาวนานเนาะโหตั้งแต่หนุ่มยันก็ยังหนุ่ม
โอ้โห ตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนเขียนบทคู่กับใครอีกคนนะเพื่อนก็เออนั่นนะเออ
แมตต์เดมอน อ่า นะซึ่งก็แน่นอนนะแบบพอพูดถึงเบน แอฟเฟล็กก็จะตามมาอย่างที่ป้าว่านะ
แมทเดมอนอืม
สมัยนู่น Good Will Hunting จำได้ไหมโอ้ยนานมาก
ใช่จำโอ้โหดีมากเออ
โบราณ รุ่นแบบโอ้โห
ตั้งแต่ใครใครนะที่ตายไปแล้วอะ
อ่าดูซิไม่ใช่ฟีนิกซ์รีบ
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ River Phoenix เขาแค่โรบินวิลเลียม
อ๋ออ่าใช่ใช่ที่เล่นเรื่องนี้นะนะคะอันนี้ก็เป็นหนังคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งอ่ะทีนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คุณเบน
เออ เออ เออ
แอฟเฟล็กเขาก็เป็นตัวชูโรงอะเนาะนะ
อ่า
รับบทเป็นตามชื่อเรื่องเลยนะอ่าเป็นนักบัญชีนะ
อืม
ฟังชื่อภาษาไทยนิดหนึ่ง
อืม
อัจฉริยะคนบัญชีเพชฌฆาตไอ้ยะ
นี่นะส่วนมากนะภาพลักษณ์ของคนทำบัญชีคือเป็นคนแบบเงียบเงียบมีเพื่อนมีเพื่อนทำบัญชีเยอะแยะเลย
นะ นี่ไงนี่ไงกำลังกำลังจะถามป้าว่าภาพลักษณ์ ใช่ไหม จะเป็น nerd nerd
แบบเงียบเงียบใส่แว่นเป็นคนละเอียดอ่ะอ่าอยู่ในกรอบ
ใส่แว่นอยู่กับตัวเล ข อ่า แล้วก็จะแบบ อยู่อยู่อยู่เขาเรียกอะไรอ่ะคิดเป็นตรรกะก็ต้องแบบบวกลบต้องมีที่มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อยู่ในกรอบด้วยนะ อืม ใช่ ชีวิตไม่โลดโผน
แล้วก็อาจจะไม่ค่อยไม่อ่าชีวิตไม่โลดโผนอาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ไม่ไม่เกี่ยวหรอกมั้งแต่ก็แล้วแต่
ไม่โลดโผนเลย ถูก มันมันอาจจะไม่เกี่ยวแต่ว่าไม่ไม่โลดโผนชีวิตแบบเงียบๆอยู่ในห้องอยู่กับตัวเลขเช็คบัญชีให้มันถูกต้องตรรกะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อ่ะ อ่า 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 อ่า
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเท่านั้น
แต่สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีในตัวคุณเบน แอฟเฟล็กในภาพยนตร์เรื่องนี้แหละแต่ว่ามีเพิ่มมากกว่านั้น
โอ้โหโหดเดียว
มีซีกที่เราเรียกว่าสายดะสายดำ
โอ้โห ดำทะมึน
dark side นะอีกอีกซีกหนึ่งนะ
เออ
ก็ในเรื่องนี้นะคุณเบน แอฟเฟล็กก็รับบทเป็นนักบัญชีที่ชื่อว่าคริสเตียนวูฟ
อืม
นะแต่ว่าเขาเกิดมาเนี่ยนะเป็นสมัยเป็นเด็กเนี่ยเขาเขามีอาการนะหรือว่าป่วยเป็นโรคเขาเรียกว่า high functioning autism
คือ
เป็นอันนี้เราก็ลองไปเปิดหาข้อมูลเนาะก็แบบประมาณว่าเป็นกลุ่มเป็นเด็กที่อยู่ในกลุ่มออทิสติก
อืม
แต่เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าอะไรมีศักยภาพสูง
อืม
high functioning ก็คือว่าอาจจะมีระดับสติปัญญาเนี่ยที่ปกติหรือว่าอาจจะสูงกว่าปกติแล้วก็อาจจะมีแบบว่าพัฒนาการทางภาษาเนี่ยดีกว่ากลุ่มอื่นๆหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นอัจฉริยะความสามารถเนี่ยที่แบบว่าแฝงอยู่แต่ว่าแน่นอนล่ะพอเป็นออทิซึมเนี่ยก็อาจจะมีความบกพร่องในเรื่องของการเข้าสังคม
อืม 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 อ่าใช่ใช่ใช่
นะ การรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยคือเป็นข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งแต่จริงๆไอ้ข้อบกพร่องอันนี้มันเหมาะกับการทำบัญชีเหมือนกันนะอ่าจริงนะเพราะมันสามารถ
<laughs> ก็เป็นไปได้
concentrate ได้ได้นิ่งๆนาน
อ่ะ แต่ว่า ซ้ำร้ายนะในในภาพยนตร์เนี่ยคุณคริสเตียนเนี่ยก็ถูกคุณแม่ทิ้งไง
อื
อ่ามันจะมีฉากหนึ่งที่คุณแม่แบบเดินขึ้นรถแล้วก็จากไป
ม เศร้าเนาะ
เศร้านะแต่ว่า
อืม
อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการในครอบครัวนะว่าเขาจะดูแลจะดูแลลูกกันยังไงนะจะมีจะมีคุณหมอเข้ามาช่วยนะหรือว่าครอบครัวเนี่ยจะมีความรู้ในเรื่องที่จะดูแลเด็กเอ่อออทิสติกแบบเนี้ยแบบไหนนะซึ่งในเรื่องเนี่ยก็เหลือแต่คุณพ่อคุณพ่อก็
อืม อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรจับลูกไป ให้ไปเรียนอ่าให้ไปเขาเรียกอะไรมีทักษะในเรื่องของการต่อสู้
เออ
เหมือนกับเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันตัวอะไรแบบประมาณนี้นะแต่ว่าไอ้ทักษะการต่อสู้นั้นมันก็พัฒนาขึ้นไป
ป้องกันตัวใช่ไหมเออ โหดขึ้นเรื่อย
อ่าโหด ไม่ใช่แบบโหดมากนะให้นึก
ๆอืม
อารมณ์ถึงหลายคนอ่านรีวิวหลายคนบอกให้นึกอารมณ์ถึงจอห์นวิก
อ๋อๆ
<laughs> ประมาณนั้นคือว่าประมาณว่ามีปืนหนึ่งกระบอกสองกระบอกก็แบบยิงมาเป็นร้อยก็ตายทั้งร้อยอะไรประมาณนี้
ๆๆเออๆๆ อืม แข่งกับหนังแขก เดี๋ยวเจอหนังแขกฉัน <chuckles>
<laughs> นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ในบทก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งซึ่งตัวตัวนักบัญชีคนนี้ก็เหมือนกับว่าถูกว่าจ้างโดยโดยแก๊งมาเฟียให้ทำบัญชี
อา อืม
แน่นอนพอถูกพอถูกว่าจ้างโดยแก๊งมาเฟียก็
อา ต้องบัญชีปลอมอยู่แล้วสิ
บัญชีบัญชีต้องไม่ดีแน่นอน
ผิดกฎหมายแน่นอน
<laughs> ไม่รู้ยังไงนะ
เออ
<laughs> แล้วก็
อา
ส่วนหนึ่งเขาก็ถูกติดตามโดยภาครัฐอ่าเพราะว่าเหมือนกับว่าทางรัฐบาลเนี่ยทางภาครัฐก็รู้แล้วล่ะว่ามีแก๊งมาเฟียรู้แล้วแหละว่ามีคนทำบัญชีเห็นเห็นแค่เสี้ยวหนึ่งของนักบัญชีนะก็อยากจะให้แบบว่ามีการติดตามเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะถูกตามโดยสองฝั่งนะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะเนื้อเรื่องที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของแอคชั่นละ
อืม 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 อา
การไล่ล่า
อา
การหนีการต่อสู้
อืม แต่มันมีตัวละครนางเอกน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะ
อ่ะอ๋อนางเอก
เออ
นางเอกจริงๆก็เป็นแบบว่าเป็นนักบัญชีเหมือนกัน
เออ
ที่ที่ที่ไปเขาเรียกอะไรไปค้นพบว่าบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่เนี่ยมีมีตุกติก
อืมเหมือนนางเอกก็แบบเนิร์ด
นะ
ๆ ด้วยเหมือนกันเปล่า
อ่าใช่
แบบเป็น Autistic ไหมไม่ใช่ไหม?
ไม่ไม่ไม่เป็นคนปกติแต่ก็จะ
แต่ว่าดูเก็บเนื้อเก็บตัว
ก็จะมีความเป็นอ่า
ใช่ไหม? อา
มีความเป็นก็ได้เออคืออยู่ทำงานอยู่ในฝ่ายบัญชีแล้วก็เป็นคนค้นพบว่าบริษัทที่ที่ตัวเองไปตรวจเนี่ยที่ตัวเองทำงานอยู่เนี่ยมันผิดปกติมีการแบบเล่นจะพูดว่าเล่นไม่ซื่ออ่ะอ่ามีการทำตัวเลขนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกไล่ล่าอีกเหมือนกัน
อืม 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 เออ
ดูเหมือนจะรักกันแต่ไม่รู้ยังไงอันนี้ไปดูเอาเอง
ๆ เฮ้ย แต่ฉันชอบเนี่ยอาวุธสิ่งหนึ่งคือ
นะ
พูดได้ไหม
ว่า
กระติกน้ำอะ
อ๋อ
<chuckles> เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าเออเนาะ
กระติกน้ำบุบบุบ
เออมัน
อ่า
มันอะไรก็เป็นอาวุธได้อะเออ
อ่า สำหรับเขาเรียกอะไรถ้าถ้าจะต้องปกป้องตัวเองหรือถ้าจะต้องต่อสู้ของที่มีอยู่ในมือเนี่ยก็อาจก็จะเป็น
ฟาดเสีย เออๆ เออ เออ
อาวุธได้
เออ เอามาใช้ต่ออีกเนาะ
นะ
<chuckles>
อ่ะจริงๆจริงๆหลายคนเท่าที่อ่านรีวิวหรือว่าเท่าที่ดูเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยที่ดูก็คือรู้สึกว่าช่วงแรกๆจะแอบงงนิดนึง
แต่ฉันชอบ อืม
เพราะว่าหนังมันเหมือนกับอ่าดำเนินเรื่องแบบทำให้เราทำให้เรางงแต่ว่า
อืม
ส่วนหนึ่งอาจจะว่าดิฉันก็ไม่ได้ แบบว่าอาจจะไม่ได้ concentrate มากนักอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อเออ
เนื้อเรื่องเนี่ยมันชวนติดตามแน่นอนเพราะว่าเราก็
โอ้โฮมัน
จะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อา
ใครตามใครใคร
อา
ล่าใคร
อา
นะล่าแล้วไปถึงไหน
เออ
จะจะจุดจบเนี่ยใครจะตายบ้าง
เออ
ใครใครจะอยู่หรือใครจะไป
เราชอบเรื่องนี้คือมัน มันดึงเอาอาชีพที่ดูไม่ ไม่น่าสนไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ดูไม่ ไม่ ไม่ ไม่เคยมีใครเอาอาชีพนี้มา มาเป็นตัวชูในในหนังอะนะ
มาแหละ อ่าอ่า
เป็นอาชีพแบบเงียบ ๆ เคยมีเพื่อนเขาบอกไม่อยากทำอะเบื่อเออ
เป็นอ๋อเป็นอาชีพที่แบบว่าดูเฉยที่สุดแล้วไม่น่าจะแบบว่ามี
เฉยใช่
อะไรกับใคร
อา
นะก็เขาบอกว่าเนื้อเรื่องชวนติดตามเนาะแล้วก็จริงๆคุณเบน เอฟเฟล็กเขาก็ไม่ค่อยอะไรยังยังสามารถบู๊
โอ้โฮ
ได้อย่างแบบอ่ะ
มัน
มันนะ
กระติกบุบอะ
ก็ติด
<chuckles> ฉันชอบกระติก
<laughs> แล้วเขาก็เล่าว่าเขาเอ่อคือตัวละครเนี่ยมันจะมีมิติที่หลากหลายเนาะคือเหมือนอย่างที่ป้าว่านะทั้งแบบเป็นทั้งนักบัญชีที่แบบว่า
เออ อืม มัน
ดูไม่มีดูไม่มีอะไรแล้วก็ในทางกลับกันก็คือโอ้โห
เออ โอ้โฮ พ่อคุณเออมันดี
อ่ะ อ่ะมันดีนะคะก็ฝากไว้ละกัน
อา
The Accountant เดี๋ยวพักสักครู่ของป้าเป็น
อา อาโอเค หนังแขกจ้ะแบบว่า
อ่าหนังแขก
อันนี้คือฟอร์มใหญ่
อย่าไป
ไลน์มาไลน์มาบอกกับพลอยว่า
หนัง
นี่ฉันดูหนังแขกฟอร์มยักษ์ ยักษ์ชุบแป้งทอดด้วย
มันยังมีมันมีหนังแขกอันไหนที่ไม่ยักษ์บ้างเหรอ
คือมันจะมีใหญ่กว่า มี มี มีฟอร์มเล็กก็มี
เห็นยักษ์ ยักษ์ทุกเรื่อง
อืม มีหนังฟอร์มเล็กก็มี แต่ฟอร์มใหญ่นี่มัน มันแข่งกันใหญ่อะไม่รู้จะว่าไง
อ๋อ
เหนื่อยแทน
อ่ะ <laughs> พักสักครู่ค่ะ
<chuckles>
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
เรียนเชิญค่ะป้า
พรมสาลีเตรียมรอเลย
อมสาลี
เออ คือเรื่องนี้นี่เราดูในโรงภาพยนตร์นะ ก่อนหน้านั้นเราดูเรื่อง อาร์ อาร์ อาร์ใช่ไหมที่บอกว่าเฮ้ยฟอร์มยักษ์
อ่าใช่ใช่ที่อยู่ใน Netflix
แล้วก็แบบว่าโอ้ยเหลือเชื่อเหนือจริง อันนี้ก็สุดสุดเหมือนกันนะ เอ้ยแต่จริงๆเราดูพอดู
เขาเหนื่อยบ้างไหมนะคนอินเดีย
เฮ้ยมันมันเหมือนกันนะมัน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 มีความมันเหมือนแข่งกันใหญ่อะถ้าแล้วเรารู้สึกว่า
เวลาทำหนังนะ
เราเป็นคนดูแล้วเราคุ้มอ่ะมันมันคุ้มจริงๆนะเดี๋ยวนี้หนังหนังฟอร์มเล็กบางทีก็รู้สึกว่าอืมมันกระจิบไปอ่ะอืมอาจจะอย่างนั้นแหละ
อืม แหม อ่ะ
คือหนังฟอร์มเล็กเนี่ยส่วนมากพล็อตเรื่องเขาจะต้องคมคายไม่งั้นมันสู้ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าต้องเป็นหนักไปเรื่องดราม่าอะไรอย่างงี้ไหมเรื่องเรื่องบทเรื่องอะไร
อะไร เรื่องหรือเรื่องบทอะไรมันต้องคมคมอ่ะเออ
หรือการแสดงที่แบบเฉือนเฉือน
เออ ใช่แต่ถ้าฟอร์มใหญ่เราก็จะไปดูฉากดูความอลังดูอะไรที่มัน
อ่า อ่าดู production
มันใหญ่จริงๆดูก็คุ้มเหมือนกันแล้วเรื่องก็แต่จริงๆฟอร์ม
อะไรใหญ่ <laughs>
แต่เรื่องก็อาจจะไม่ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
ไม่ได้เข้มข้นเท่าไหร่
จะบอกว่าไม่เข้มมันก็ไม่เชิงนะเออเอาฉันยังไม่ได้บอกชื่อเรื่องเลย
แต่แล้วก็ไม่ได้นะ <laughs> เออเออเออ
คือเขาเขียนว่าสมรัตอะสมรัตพริ
สมรัฐ
พริตวิราช
<laughs> เออเออ
คือเป็นชื่อของกษัตริย์นักรบอะ
อ่า
ในยุคที่แปดร้อยสามสิบปีมาแล้วเขาบอกเขาปูเลยว่าเรื่องเกิดปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
หนึ่งหนึ่ง โอ้โห
ก็เมื่อกี้บวกลบคูณหารแปดร้อยสามสิบปีมาแล้ว
โอ้โห
แปดร้อยสามสิบ
เขายังมีประวัติศาสตร์บันทึกไว้เนาะ
อ้าวมันเหมือนถ้าอย่างของเราสมมติย้อนไปก็อาจจะตำนานสมเด็จพระนเรศวรไล่มากรุงเป็น
อ่าอ่าก็เป็นเป็นตำนาน เป็นเป็น
เป็นเป็นตำนานแล้วเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยเอ่อสร้างจากบทกวีที่เอ่อเหมือนกล่าวเพื่อเอ่อสดุดีกษัตริย์พฤทธิวิราชเนี่ยโดยเฉพาะเลยแล้วก็ตาบอดด้วยนะ
อืม อืม
เออเออคือ
สร้างจากบทกวี
สร้างจากบทกวีก็คือมีน่าจะมีตัวตนจริงอะแหละและเป็นเป็นบทกวีที่เนี่ยแหละเอ่อเชิดชูเอ่อกษัตริย์พฤทธิวิราชเนี่ยว่าแบบมีความกล้าหาญมีความเก่งกล้าเอ่อเสียสละต่อต่อแผ่นดินอินเดียยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาด้วยคืออ่ะเดี๋ยวนี้เอ่อคนกำกับชื่อจันทรานะจันทราประกาศอ่าชื่อนี่อันนี้ออกเสียงแบบไทยเลยนะ
อืม อืม อืม
อันนี้ออกเสียงแบบไทยหนังเนี่ยปีนี้เลยแล้วก็ฉายที่เมเจอร์สุขุมวิทกับที่
จันทราประกาศ
เจงก็ออกอย่างนี้ฉันก็ต้องจันทราประกาศสิแล้วก็ฉายที่ไอคอนสยามแต่รอบจะจำกัดแล้วก็ราคาตั๋วก็จะแพงกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าหนังประมาณแบบสองชั่วโมงกว่าก็มีพักพักครึ่งเวลาเกือบสามชั่วโมงอะประมาณเนี้ยก็มีพักครึ่ง
อืม อืม ตั๋วตั๋วยังราคาเดิมไหม
ตั๋วราคาเดิมสามร้อยบาท
อ่า
เราเราจะบอกให้นะว่าอันเนี้ยเมเจอร์สุขุมวิทเราเคยไปกับพลอยใช่ไหมไปดูหนังอินเดียใช่ไหม
ใช่ที่ป้าป้าป้าพาหนังไปเลี้ยงเลี้ยงหนังเลี้ยงหนังอินเดีย
เออเลี้ยงหนังใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีแบบบรรยากาศใส่ชุดสาลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีร้านค้าอะไรเนี่ยทีนี้พอหลังโควิดเนี่ยร้านค้าก็หลายหลายโรงก็ปิดลงไปนะ
อ่าอ่าอ่าค่ะ ค่ะ หายไปหายตัวไป
เออจริงๆคือมีไฟไหม้ด้วย
เอ้าเพราะว่า
แต่ว่าไม่มีใครรู้เพราะช่วงคดีแตงโมพอดี
อ๋ออ๋อ
ช่วงเดือนกุมภาไม่มีใครรู้เลยเออ
อ๋อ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 
<laughs> อาจอาจจะมีส่วนนะนะก็ก็
อ่ะ แล้วป้าไปดู
แต่แต่ตอนนี้คือเขาเคลียร์อะไรหมดแล้วดูได้ตามปกติเออ
อ่ะเดี๋ยวนะนอกเรื่องนิดนึงคนดูเยอะไหม
เยอะ
เพราะปกติว่าตอนที่เราไปอ่ะส่วนใหญ่ทั้งหมดทั้งโรงจะเป็นคนใช่มีเราสองคนที่เป็นคนไทย
คือ ก็เป็นคนอินเดีย เรา ตอนนั้นน่ะดูในโรงเนี่ยมีป้าหนึ่งคนแล้วก็น่าจะคนไทยอีกสองคนก็คือคนไทยสามคนที่เหลือก็เป็นคนอินเดียประมาณสิบกว่าคนส่วนมากคนอินเดียเขาก็จะไปดูเป็นกลุ่ม
อืม
เป็นกลุ่มกลุ่มเหมือนเป็นเป็น family เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเป็นเรียกว่าถือว่าเป็นวาระพิเศษในการที่แบบจะไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
Family ไงที่วันนั้นเราไป เป็นเพื่อน เขาก็คงโหยหาคิดถึงบ้านอะนะหมายถึง
มันมันมีความเป็นไปได้แล้วยิ่งหนังเรื่องนี้นี่มันมัน production มันใหญ่มากอ่ะฉันยังไม่ได้เข้าเรื่องเลย
อืม นั่นสิ
ขอบอกเปิดฉากมาเนี่ยมันจะเปิดฉากด้วยเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นอัฒจันทร์เหมือนโคลิเซียมอะที่ว่าจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นน่ะ
ให้นึกอืม
แล้วก็เปิดฉากมาก็
นึกถึงอารมณ์ Gladiator ป่ะแบบนั้น
ถูกต้องเหมือน
อ่า
Gladiator เราว่าหนังเรื่องนี้ก๊อปมาเยอะเหมือนกันแหละจริงรวมทั้งฉากตายด้วยแต่แบบอ่ะเปิดฉากมาเหมือน Gladiator เลยแล้วก็ก็จะมีการเปิดตัวของมูฮัมหมัดเอ่อชาลีซึ่งเป็นเป็นคนมุสลิมก็คือเอ่อเหตุเกิดเปิดฉากมาเนี่ยที่อัฟกานิสถาน
อืม อืม
อ่าแล้วก็เหมือนเจ้ามูฮัมหมัดชาลีเนี่ยโกลีอ่ะจับตัวกษัตริย์พริวิราชมานะแล้วก็จะให้มาต่อสู้แหละคือกะว่าจะให้ฆ่าตายโดยสู่สาธารณชนเลยให้สิงโตฆ่านั่นแหละนะ
อืม อืม
การเปิดฉากมาคนก็โหร้องแบบโอ้ฮือฮาแสดงความยิ่งใหญ่ของเอ่อโกรีเนี่ยนะแต่พอขึ้นมาแล้วก็ประกาศว่าเดี๋ยวจะมีการสู้รบและให้กษัตริย์พิวิราชที่เราจับตัวมาได้เนี่ยให้มาสู้กับสิงโตดูซิว่าแบบจะแน่แค่ไหนอะไรเงี้ยไอฉากนั้นใหญ่คนเยอะแยะนะพอการเปิดตัวของพิวิราชนี่แบบยิ่งแบบน่าขนลุกคือเดินออกมาจากคุก
อืม
มีโซ่ล่ามยังไม่เห็นหน้าเลยนะเห็นแค่เท้ากับโซ่ค่อยๆลากมาและคนในคุกก็ก้มกราบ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 อุ้ยขนลุกจริงๆการเปิดตัวของพิวิราชนี่แบบคือเขาเปิดตัวเก่งอะนะ
อืม อืม อืม
ค่อยๆเล่าคือได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพิวิราชก็คือแม้แต่อยู่ในคุกเนี่ยมวลเหล่านักโทษก็ค่อยๆกราบหมอบมาแล้วก็เปิดตัวมาแล้วก็ตามด้วยเป็นเป็นการเอ่อเขาเรียกกล่าวบทกวีอ่ะ
อืม
เหมือนคำร้องเชิดชูพริวิราชน่ะอยู่บนอัฒจันทร์มีอยู่หนึ่งคนซึ่งเป็นกวีเหมือนว่าเป็นเป็นเพื่อนซี้เป็นคู่หูเป็นอะไรกันเนี่ยมาด้วยกันโดนจับก็โดนจับมาด้วยกันน่ะแต่ไอคนนี้ได้สิทธิพิเศษขึ้นไป
อืม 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 ได้สิทธิพิเศษ
กล่าว กล่าวบทกวีบนอัฒจันทร์และหลังจากนั้นก็มีการต่อสู้กับสิงโตนะพอต่อสู้ตาเนี่ยบอดแล้วนะ
อ่า อืม
คือโดนควักลูกตาตาบอดไปแล้วนะแต่แน่นอน
ยัง
ก็ต้องชนะสิสิงโตมากี่ตัวมึงโดนฟาดเรียบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พระเอก
<laughs> เออ แล้วก็มีการกล่าวประกาศนะ จากนั้นก็เป็นลม
อ้าว
มันเหนื่อย มันสิงโตสัตว์แหม
<laughs> ยังอุตส่าห์ยังอุตส่าห์กล่าวประกาศได้
ก็จะ มี มีแสดงความเป็นมนุษย์หน่อยหนึ่ง ก็คือหมดแรงแล้วก็เป็นลมไป
อืม
แล้วจากนั้นก็ย้อนกลับมาเลยช่วงที่พริทวิราชเนี่ยแบบรุ่งเรือง
อืม
ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างก่อนที่เขาจะถูกจับมาในตอนต้นเรื่องเนี่ย <coughs> ก็คือเล่าเรื่องมาตั้งแต่มีความยิ่งใหญ่แล้วก็ เอ่อ ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้จน เอ่อ มันจะมีคู่รักเป็นเจ้าชายอ่ะ แล้วก็ เอ่อ พาเหมือนเป็นนางกำนัลของกษัตริย์อีก อีก อีกแคว้นหนึ่งอ่ะมา แล้วพริวิราชก็ช่วย พอ พอพริวิราชเชิดชูในเรื่องของความรักอ่ะ เออ เพราะนั้นเรื่องก็แบบ โอ้โห แบบส่งไปทั่วทุกแคว้นเลยจนนางเอก นางเอกนี่ก็คือเจ้าหญิง เอ่อ สัญโยกิต้า สัญโยกิต้าเนี่ยก็แบบหลงรักขึ้นมาทันที แล้วก็นางก็เลยตั้งใจว่าฉันน่ะอยากจะอยู่กับเนี่ยพริทวิราชเนี่ย ฉันอยากจะเป็นควีนของพริทวิราชเนี่ย ก็จะมีการ เอ่อ เหมือนอะไรเลือกคู่อะ จัดงานเลือกคู่ของเมืองของที่เจ้าหญิงอยู่เนี่ยนะ
อืม
เมือง ออกเสียงลำบากอะ เมืองที่เจ้าหญิงอยู่ <laughs> การกลัว
ไหนอ่านดูสิ
เนี่ย คานา คานาว
ทำไมต้องลงท้ายด้วยเจจะออกเสียงไงไม่รู้คันนานุช
ไม่รู้สิเออ เออเออ
นะ
ออกเสียงลำบาก นั่นแหละเออ
<chuckles>
ก็มีการเลือกคู่กันน่ะ แล้วพริวิราชก็มา
อืม
ขี่ม้ามาเลย
ไหนดูขอดู
ซึ่งซึ่งซึ่ง
ขอดูหน้าพีวิลาศหน่อยนะเขาเดี๋ยวเสิร์ช
เอ่อแสดงโดยคุณอักเชยกุมาร
เอ้าโถ
คุณอักเชยกุมาร เฮ้ย แต่เรื่องนี้หล่อ เออ อักเชยกุมารจริงแก่แล้วนะ
นั่นน่ะสิ
เออ แต่เรื่องนี้มันก็แต่งจนหล่อแหละ เออ
อ๋อจริงด้วย
อักเชยกุมารไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษ เออ เจ้าชายพริวิราชไม่ได้อยู่ใน list ที่เขาจะเลือกคู่อะนะ แต่ฮีก็ขี่ม้ามา
อืม อืม
หน้าตึง ตึง ตึง ตึงมา นางเอกเห็นปั๊บกระโดดขึ้นมาปึ๊บ ตามทันทีเลย
โป๊บปั๊บปึ๊บ
ปุ๊บปั๊บรับโชคไปเลย ก็จะมีการศึกกันนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะ
อ่า
ทีนี้สิ่งที่ ที่ ที่อยากจะเล่าคือ หนึ่ง คือความยิ่งใหญ่ของฉากแต่ละฉาก ฉากการต่อสู้
อืม
ฉากเต้นรำ ฉากเลือกคู่ คือทุกอย่างมันสวยมันเป๊ะ โดยเฉพาะฉากเต้นรำที่ ที่ผู้ชายเต้นอ่ะ
อืม
มันจะมีความแข็งแรงเข้มแบบดูแล้วมันฮึกเหิม ดูแล้วมันแม้แต่ฉากผู้หญิงเต้นรำก็สวยอ่อนหวาน แต่จะมีอยู่ฉากหนึ่ง อ่า เดี๋ยวก่อนนะ นิดนึงก็แล้วกัน อ่า ที่ เอ่อ บางรีวิวเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้มันชูประเด็นในเรื่องของเฟมินิสต์ด้วย
ด้วยเหรออ๋อ
ด้วยซึ่งมัน มันมีความย้อนแย้งนิดนึงก็คือ ใน ในเรื่องนี้ก็คือพริวิลานี่ก็จะเชิดชูเจ้าหญิงเนี่ย สัญโยกิต้ามาก แล้วก็ให้มาว่าราชการด้วยกัน
อืม อืม
ซึ่งคนก็แบบ เนื่องจากว่าคนยอมรับพริวิลาก็เลยต้องยอมรับควีนนี้ด้วยอ่ะ
อืม
ก็ออกมาว่าราชการด้วยกัน ก็ดู ดูมีบทบาทเท่าเทียมกันอ่ะ แล้ว แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งก็คือพริวิลาส
อืม
ไปออกรบแล้วก็ถูกจับแบบมันจะมีเกิดอยู่ฉากหนึ่งซึ่งมันดูแล้วมันสยองก็คือพิธีสตรีก็คือว่า
อ๋อ
เมื่อสามีเอ่อตายเนี่ยฝ่ายภรรยาก็จะต้องกระโดดเข้ากองไฟตามไปด้วย
อ่าใช่
ฉากนี้เป็นฉากที่แบบสะเทือนใจนะ
อืม
แล้วก็ผู้หญิงคือมันไม่ใช่แค่เจ้าหญิงสัญโยกิต้าคนเดียวที่ฆ่าตัวตาย
อืม
คือมวลเหล่าภรรยาของนักรบทั้งหมด
อืม
ก็ต้องกระโดดเข้ากองไฟอ่ะ
อืม
แล้วมันจะเป็นหลุมขนาดใหญ่แล้วก็
รวมอืมใช่
มันจะมีฉากที่ทุกคนน่ะแบกฟืนแล้วก็ทิ้งลงไปไฟก็ลุกโชนแล้วก็กระโดดลงไปหูแบบสะเทือนใจมากเราอะตะหงิดตะหงิดตอนเปิดฉากมาเขาบอกว่าหนังเรื่องเนี้ยไม่เห็นด้วยกับพิธีสตรีเออแต่ว่ามีเพราะว่ามันมันมีอยู่ในประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ใช่
ซึ่งกลายว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องของการแบบเป็นเรื่องของผู้หญิงที่ที่ใจสู้อะที่มีความกล้าหาญถึงเข้าสู่พิธีนี้ได้แต่เราก็รู้สึกว่าอืมมันน่าจะมีวิธีอย่างอื่นที่ดีมากกว่านี้อะนะจริงๆมันก็คล้ายกับเรื่องของสีดาลุยไฟอะเออมันมันก็จะเป็นรากของมันของของกลุ่มทางฮินดูอะนะ
อืม น้องน้องผู้หญิงที่เล่นเป็นมิสเวิลด์มั้ง
โอ้สวยมาก
สวยไหมเนี่ย เมื่อกี้ลอง search ดูนะ
สวยมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยเนาะเพราะนั้นหนังเรื่องนี้มันก็จะมีความความลักหลั่นกันคือคือพิธีสตรีก็เลยมองได้หลายๆแง่เหมือนกันนะคือมันคงมีที่มาที่ไปแต่ปัจจุบันเนี้ยผิดกฎหมาย
อืม มองยังไงก็ไม่ไม่ดี <laughs> ไม่หลายไม่
ไม่ไม่ work มันไม่ดีอ่ะ มันไม่ดี
ไม่ได้หลายแง่จริงแต่มัน
คือแต่ในเรื่องนี้คือจะแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญน่ะ
ไม่ได้ อ่า
เออความกล้าหาญแต่ก็ไม่ถูกต้องหรอก
อืม
มันจะถูกได้ยังไงอ่ะ
อืม
เออใช่ไหมเออ
<laughs> อ่ะ
ก็ลองอืมใกล้
ก็อาจจะถูกในช่วงนั้นไงในช่วงที่เขามี
เออ
วัฒนธรรมแบบนั้น
จริงๆขอพูดนิดนึงไอเชนกุมารที่จะชอบแบบหนังที่มันเกี่ยวกับเฟมินิสต์เกี่ยวกับเชิดชูผู้หญิงนะ
<laughs> อ่ะ อืม
เรื่อง Toilet เรื่องแพทแมนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เห็นความสำคัญของผู้หญิง
อืม อืม ของผู้หญิง
ในเรื่องนี้ก็เหมือนกันติดแต่ตรงพิธีสตรีแต่แต่
ซอฟต์พาวเวอร์
แต่ว่ามันอาจจะเป็นเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์อะก็คือมันมันคงจะมีอยู่จริงเนาะฝากเอาไว้ก็แล้วกันหนังเรื่องนี้พริตวิลา Somrat Prithviraj นะ
โอเค
อ่า
<laughs>
ยังมีในโรงภาพยนตร์เราถึงรีบรีบรีวิววันนี้
อ่ะลองไป รีบรีบมารีวิววันนี้นะใครว่างก็เรียนเชิญที่โรงภาพยนตร์ได้นะคะก็
อืม อืม ยิ่งใหญ่
<laughs>
ซื้อข้าวโพดคั่วไปหนึ่งถุง
อะไรนะยิ่งอะไรชุบแป้งทอดนะ
ยักษ์ชุบแป้งทอดฟอร์มยักษ์ชุบเอ้ยแต่มันใหญ่จริงๆใหญ่ทุกฉากใหญ่จนเหนื่อย
อยากชุบแป้งทอด <laughs> ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย